สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ winnit Channel วันนี้ เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ อำเภองาวลำปางนะครับเรามาปรับ casing กันนะครับ ก็พยายาม เสนอคลิปให้มันกระชับฉับไว คำบรรยาย ต้องกระชับหน่อยนะครับเนี่ยเรามา ปรับแบบ ปรับเข็มนะครับเขาเรียกปรับ casing ตรงนี้เป็น ใช้เข็มเจาะ นะครับใช้เข็มเจาะ ต้นถัดไปก็เป็นเข็มตอกครับเป็นซอยแนวเข็มตอก จุดนี้เป็นจุดข้ามพหลโยธินจุดที่ที่สองนะครับ จุดที่สอง เนี่ยแหละครับข้ามถนนเส้นหลักของ สายเอเชีย เสา สามสิบสองต้นนะครับ เนี่ยจุด ที่สองของการ ทำรถไฟข้าม พหลโยธินจุดแรกถอยไปอีกสักสองกิโล นะครับเป็น อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับตรงนั้นก็เป็นจุด ข้ามจุดแรกของ รถไฟสาย สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับจุดแรกอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งสี่ศูนย์นะครับย้อนไปอีกสองกิโลนะครับ นี่เป็นจุดข้ามจุดที่สอง อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ เสาสามสิบสองต้น ครับ ก็ต้องทำกันหลายปีนะครับก็จะข้ามฝั่งกันมา ครับเราอยู่นี่กันสองปีละนะครับได้เสาสิบเก้าต้นฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม สองปีนะครับ เนี่ยได้เสา สิบเก้าต้น ครับเพราะว่าหน้าฝนเราก็เข้าไปทำไม่ได้ครับ เจาะเสร็จแล้วนะครับก็ลงเหล็ก เนี่ยครับ เจาะเสร็จแล้วก็ลงเหล็ก เทเข็มครับ ใช้เวลานานนะครับเข็มแต่ละต้นก็ ยี่สิบเมตรนะครับ นี่ครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel เสนอคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันทุกวันครับ อัปเดตการสร้างทางรถไฟสายใหม่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ เรา ดูกันตั้งแต่ แยกแม่ตำ อำเภอเมืองพะเยา ยาวไปจนถึงอำเภองาวลำปางครับสองจังหวัดด้วยกันที่เรามา คอยเช็คงานคอยเก็บงาน ครับ สี่พันห้าร้อย Subscribe ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเพื่อนๆพี่พี่ พี่ป้าน้าอาครับเป็น ญาติญาติกันนี่แหละนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันชม ครับผัดกันแชร์ช่วยกันแชร์ผัดกัน คอมเมนต์ช่วยกันคอมเมนต์เพื่อ เพิ่ม ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับยอดวิวในการชมคลิปให้เพิ่ม ให้ ยอดเยอะๆนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์นะครับ ให้มีเพื่อนได้เพิ่มมากขึ้น นกไม่มีขนคนไม่มีพวก ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ นะครับเราต้อง พยายามไป ทักทายเพื่อนๆสร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับแอดมินเริ่มมาจากศูนย์ครับเริ่มมาจากศูนย์ทำคลิปมา ปีกว่าแล้วนะครับก็ พอจะ รู้ บ้างนิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับการ มีเพื่อนแล้วก็ไป คอมเมนต์เพื่อน นะครับก็เป็นการเขาเรียกอะไร สร้างปฏิสัมพันธ์ นะครับให้ความเป็นเพื่อนสนิทกันขึ้นนะครับก็เหมือนคลิปเรียวเหมือน TikTok ทั่วไป ก็ช่วยช่วยกัน ช่วยกันลุ้นช่วยช่วยกันดูช่วยช่วยกันแชร์ ครับเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วครับก็เราก็สู้กันต่อไป นะครับช่องเราต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นานนะครับท่านผู้ชม ครับเนี่ยเจาะเจาะลงมาขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับแล้วก็จะเอาเหล็กลงไปนะครับ เรามาปรับเพื่อให้มันตรงนะครับเจาะแนวตรงลงไปนะครับ ใช้เป็นเข็มหล่อนะครับ เอาเหล็กลงไปแล้วก็จะมีตัวเจาะตัวปั่น ครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมพามาชม เจาะเข็มนะครับเจาะเข็ม อาร์ บี หนึ่งสี่สี่ครับอำเภองาวลำปาง ช่วงนี้อยู่ช่วงกม แปดหนึ่งศูนย์นะครับ เส้นทาง พหลโยธินมุ่งสู่เมืองพะเยามุ่งสู่เชียงรายเชียงของนี่แหละครับใช้เส้นหลักเส้นนี้ อีกนานนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามตอนต่อไปดีกว่าครับวันนี้ก็พามาชมการเจาะเข็มนะครับ เป็น ความรู้นะครับ เป็นประสบการณ์ ในการเข้ามาชมช่อง winnit Channel นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไปก่อนนะครับพยายามรักษาสุขภาพนะครับอีกวันสองวันพายุเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเราจะทำงานกันลำบากไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ